จากโซเชียลมีเดียเพจไทยคู่ฟ้านะครับได้มีการรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาของวันนี้ครับ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเมื่อเช้านี้ครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาล่าสุดครับนายจิรายุห่วงทรัพย์คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสบทกเปิดเผยว่าตั้งแต่เมื่อหัวค่ำของเมื่อวานนี้ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันนี้ครับ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์ยังคงปกติครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งต้องบอกว่าไม่มีเหตุประทะหรือไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นทั้งนี้ครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้มีการรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหลังการประชุม จี บี ซี ซึ่งต้องบอกว่าแนวโน้มคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ครับปลอดภัยพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาภายใต้การดูแลของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานความมั่นคงครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะบางพื้นที่ที่ยังคงมีการพบวัตถุระเบิดหรือว่าวัตถุต้องสงสัยตกค้างซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและเก็บกู้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะก็ทั้งนี้นะคะหากพี่น้องประชาชนพบพื้นที่ที่ยังไม่ปลอดภัยหรือว่ายังพบวัตถุต้องสงสัยก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะโทรไปเลยค่ะที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะเพื่อประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดให้เข้าดำเนินการนั่นเองค่ะก็รัฐบาลนะคะก็ให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของการรักษาความสงบและการฟื้นฟูพื้นที่ชายแดนให้ปลอดภัยจากวัตถุระเบิดตกค้างก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับบ้านและดำเนินชีวิตได้ตามปกตินั่นเองค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับมีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับก็ไปดูแลเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจหลักครับก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ศูนย์อพยพด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแน่นอนหลายคนครับที่เดินทางไปเนี่ยก็บางคนก็มีการกลับบ้านไปแล้วด้วยนะครับย้ำเลยว่าพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสี่จังหวัดอีสานใต้เนี่ยมีการเปิดข้อสั่งการด้วยต้องคำนึงถึงชีวิตและก็ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลความไม่สงบต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุดนั่นเองครับ
ก็อย่างที่บอกเลยนี่ก็เป็นภาพนะคะที่พวกท่านได้ลงไปเยี่ยมราษฎรก็บอกเลยค่ะว่าประชาชนตอนนี้เนี่ยอยากจะกลับบ้านนะคะพี่บอล
อืม ครับ ได้ชัดนี่จากภาพก็จะเห็นว่าท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับนางสุดฤทัยเลิศเกษมก็ลงพื้นที่ไปด้วยโดยข้อสั่งการของนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้มีการสั่งการกรณีที่สามทหารเหยียบกับระเบิดด้วยนะครับท่านก็ได้มีการเปิดข้อสั่งการว่า ต้องดูแลให้ดีที่สุดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเยียวยาต่างๆนะครับมีการเปิดข้อสั่งการต่างๆให้ดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับก็จะมีการดูแลกันอย่างเต็มที่แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับหลังจากที่ท่านได้ลงพื้นที่นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยกรณีของกาชาดสากลได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนเนี่ยเดินหน้าครับเรียกร้องเรื่องของการความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงพื้นที่ติดตามเรื่องของการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามีการวางแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังด้วยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนายภูมิธรรมเวชยชัยนายมาริศเสงี่ยมพงษ์และก็นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่ลงพื้นที่เต็มที่ครับยังมีการติดตามให้ข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประเด็นที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่มีการโจมตีต่อพลเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ต่างๆมีการวางทุ่นระเบิดของกองทัพกัมพูชาซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศมีการละเมิดอนุสัญญาทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าอนุสัญญาออตตาวานั่นเองครับ
ค่ะแล้วท่านภูมิธรรมนะคะก็เขาก็ให้แนวทางในการบริหารจัดการเน้นย้ำเลยกับผู้ว่าราชการหรือว่าหน่วยงานราชการในพื้นที่นะคะเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนให้ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็ในในเรื่องของความเสียหายนะคะบ้านพักอาศัยที่ต้องมีการภาครัฐเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของประกอบอาชีพ
อืม อืม
อ่า ประชาชนจะต้องกลับไปประกอบอาชีพดูแลครอบครัวอย่างไรนั่นเองนะคะแล้วก็การเบิกจ่ายการเยียวยานั่นเองค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเกาะติดสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอยู่นะครับในตอนนี้